อ่าดึงออกเลยครับนี่
นี่
โอ
ทำพิธีทำพิธีก่อน
้
โอ้ยหลวงพี่
เบาะแข็งครับ
แล้วเล็งนั้นเดียวดิ
ต้องรู้แล้ว
เบาะปาดมาแล้วตอนนี้
เออ
อ่ะจะเสร็จยังครับ
อาชีพน้ำมันอยู่
ว่าที่ว่าช้าก็เพราะว่าช่วยกันหลายคนพูด
แซงออกเซง
โอ้ขนาดเบาะเดิมก็แซงได้
ออกเซงที่นาได้เลย
กว่าดุน เบาะเดิมก็แซงได้เลย
ใส่เบาะใส่เบาะแล้วแซงความแรงแซงหรือว่าสวยความสวยแซง
ต้องสวย
อ๋อนึกว่าใส่เบาะแล้วจะแรง
ทั้งทั้งสวยทั้งแรงครับ
<laughs> สองอย่าง อ่ะโอเค อันนี้เลิกเรียนหรือว่าพักเที่ยง
โอเคครับ
อ๋อ อ่ะอ่ะได้เบาะใหม่แล้วไปอย่าลืมฉลองด้วยเด้อ โอ้หลายคนได้ฉลองเบาะใหม่